วันนี้เรากำลังทำ ผึ้งรังดักผึ้งโพรง โดย เด็กหญิงมาละมุนอีกแล้วครับกับเด็กชายประดัง แต่วันนี้เด็กชายประดังกำลังทำจริงจังมาก โดยการเอาขี้ผึ้งมาถูที่ฝา ถูเสร็จยังล่าม เสร็จแล้วก็ปิดฝาลงไปเลย ปิดฝาดักรังผึ้งเอาขี้ผึ้งถู ไหนยื่นขี้ผึ้งไปดูที่ขี้ผึ้งมันแบบไหนเมื่อกี้ ขี้ผึ้งที่ทานี่ไงครับขี้ผึ้งที่ทา เป็นก้อนๆโดยมีน้องสาวคอยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด วันนี้น้องสาวอารมณ์บ่จอย เสร็จแล้วพี่ลาบก็จะเอา ฝา มาป้องกันน้ำฝนหยดใส่ บังไว้ ทิ้งไว้ประมาณสัก3 วันนะครับแล้วค่อยมาดู อันนี้คือที่ดัก รังผึ้งของเรา เรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ไปได้ รังผึ้งเราอยู่ในสวนยางนะครับ เมื่อเราทิ้งรังผึ้งไว้สักอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์นะครับ เราก็จะพบว่ามีผึ้งก็เข้ามาถ้าหากโชคดีนะครับก็ประมาณ3 วัน 5 วัน ถ้าช้าไปก็ต้องคอยถู เทียนถูขี้ผึ้งบริเวณฝาอยู่เรื่อยๆนะครับเราจะพบว่าผึ้งจะบินเข้ามา ทำรังอยู่เรื่อยจะบินเข้าบินออกนะครับ อันนี้คือเราจะเห็นว่าผึ้ง บินเข้าบินออกอยู่ตลอดเวลานะครับ หลังจากที่ผึ้งบินเข้าบินออกอย่างนี้แล้วเลยอาจจะทิ้งไว้ประมาณสักเดือน แล้วหลังจากนั้นเราจะทำวิธีการ ตีผึ้งหรือตัดเอาน้ำผึ้งนะครับ แล้วหลังจากนี้เราเดี๋ยวเรามาติดตามกันในตอนต่อไปนะเราจะมาติดตามวิธีการตัดเอาน้ำผึ้งนะครับ โปรดคอยติดตามครับ ภายหลังจากที่เราทิ้งเรา เตรียมรังไว้นะครับเราก็จะ ทิ้งรังนี้ไว้ประมาณสัก 1-2 อาทิตย์แล้วเราก็คอยติดตามดูว่ามีผึ้งเข้าไปแล้วยัง นะครับจากภาพเราเห็นว่ามีผึ้ง บินเข้าบินออกอยู่นะครับ อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเมื่อเริ่มมีผึ้งบินเข้าบินออก เราก็จะ คอยประมาณสัก1 เดือนนะครับ1 เดือนแล้วหลังจากนั้นจึงจะ เตรียมการตัด เพื่อจะเอาน้ำผึ้ง เราจะพบว่ามีผึ้งบินเข้าบินออกอยู่ตลอดเวลา ต้องคอยสังเกตนะครับนั่นนี้จะเห็นผึ้งเข้าออก นะครับ นี่แสดงว่าเริ่มมี ผึ้งมาอาศัยอยู่
กันไว้หมดนะ เลยไม่อยาก
เอา หลังจากทิ้งไว้ประมาณสัก2 เดือน เราก็จะมาเปิดดู ลองดูตั้ม
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นข้างใน แต่ต้องคอยระวัง
เอาเลย เราไม่ได้ทำแรงไม่เป็นไร
ก็จะเห็นว่า มีผึ้งอยู่พร้อมที่จะ ใช้งานได้ เอาได้ละ แล้วก็ค่อยๆขยายปริมาณรังออกไป
ให้มันอยู่ครบก่อนแล้วเอาไม้ทำใหม่
นี่มันได้กี่รังละ
ได้ที